อัปเดตอาการเจ็บ วิภาวีหลังกระโดดตบลงมาขากะเผลกเกมชนะ จี เอส ในเกมลีก อัปเดตอาการเจ็บวิภาวีจังหวะกระโดดตบลงมาขากะเผลกเกมเฉือนชนะ จี เอส ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันที่ สิบเอ็ด มค หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบ สี่ ฮุนไดฮิลสเตรทของมด วิภาวีสีทองทีมจ่าฝูงเฉือนชนะ จี เอส คันเทค สามถึงสอง เซต สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ สิบเก้าถึงสิบเจ็ด เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบสอง คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของลีกทิ้งห่างอันดับสองอย่างพิงค์สไปเดอร์ ห้า คะแนน เกมนี้มีจังหวะที่วิภาวีสีทองขึ้นตบทำแต้มให้ฮุนไดขึ้นนำ แปดถึงเจ็ด คะแนนแล้วลงขาซ้ายแรงมากจนเธอเดินกะเผลกก่อนที่โค้ชจะเปลี่ยนเธอออกทันทีหลังจากนั้นเธอก็สำรองยาวๆจนช่วงต้นเซตที่สี่เธอก็กลับลงมาอีกครั้ง ล่าสุดคังซองฮยองเฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตรทได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของวิภาวีโดยระบุว่าดูเหมือนว่าเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณหัวเข่าจะตึงแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรแค่ต้องให้เธอพักรักษาตัว เช่นเดียวกับวิภาวีที่รีบออกมาอัปเดตอาการให้แฟนหายห่วงโดยระบุว่าทุกคนน่าจะเป็นห่วงกันก็เลยมาบอกว่าอาการเจ็บไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเมื่อวานก็กลับลงไปเล่นได้ก็มีอาการตึงๆตรงเข่านิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆค่ะออกไปพักแป๊บหนึ่งก็ดีขึ้นและก็ลงมาเล่นได้คิดว่าพักแล้วก็น่าจะหายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรสปาร์คในวันที่ สิบสี่ มค หกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา